แล้วเนี่ยมันเหมือนกับการย้ายผู้เสพจากในคุกออกมาอยู่ที่โรงพยาบาลแบบนั้นเลยใช่ไหมครับทีนี้ในข้อมูลก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นจริงๆจะให้ดูสถิตินะครับว่าเรา
ค่ะ อา ค่ะๆ
เอาปี 2564 เป็นตัวตั้งนะครับในปีนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ประเทศไทยเนี่ยมีการแก้ประมวลกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดระบุเจตนารมณ์ของกฎหมายชัดไปเลยนะครับว่าผู้เสพคือผู้ป่วยเราจะเห็นว่าก่อนหน้านั้นประเทศไทยมีสถิติของผู้ป่วยล้นคุกนะครับถ้าดูเส้นสีฟ้านี่เป็นกราฟของผู้ต้องขังคดียาเสพติดในปี
อืม ค่ะ
63 เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีถึง 200,000 กว่าคนนะครับแต่พอปี
ค่ะ
2564 ก็ยังอยู่ในระดับตัวเลข
อืม
200,000 แต่พอต่ำมาหลังจากมีการแก้ประมวลกฎหมายยาเสพติดบอกผู้เสพคือผู้ป่วยปี 65 นี่ลดลงนะครับเหลือ 180,000 กว่าคนแล้วก็มาปีล่าสุดเนี่ยปี 2566 ก็เหลือประมาณ 180,000 กับอีก100 กว่าคนเท่านั้นเองแต่ในขณะเดียวกันตัวเลขอีกเส้นหนึ่งที่มันเทียบกันมาก็คือว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย คนที่จะต้องไปอยู่ในคุกเนี่ยมันน่าจะต้องลดลงถูกต้องแล้วแต่ทำไมตัวเลขของผู้เข้ารับการบำบัดยังลดลงไม่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น ค่ะ
ตามเพราะว่ามันเหมือนกับย้ายจากคุกออกมาอันนี้มีข้อสังเกตอย่างปี
อือฮึ
64 บอกว่า เป็นจุดเปลี่ยนที่มีการแก้กฎหมายแต่พอปี 65 เนี่ยผู้เข้ารับการบำบัดมีต่ำกว่าผู้ที่ต้องขังคดียาเสพติดผู้เข้ารับการบำบัดมีอยู่ประมาณแค่แสนกับอีก 20,000 คนแล้วปี 2566 ก็เพิ่มขึ้นนะครับมาอยู่ที่ใกล้เคียงกันก็คือ 180,000 คนแล้วเขามองว่าหลังจากที่มีร่างกฎกระทรวงการครอบครองยาบ้าต่ำกว่า 5 เม็ดเนี่ยกราฟมันจะเชิดขึ้นไปกราฟในส่วนของสีเขียวที่เป็นผู้รับการบำบัดยาเสพติดมันจะขึ้นไปอีก
ค่ะ
แนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นการที่จะขยายเตียงในการรองรับจึงจำเป็นด้วยเหมือนกันทีนี้ที่ผ่านมาที่กราฟมันลงต่ำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตำรวจอาจจะ ปล่อยตัวมาอย่างที่ชุมชนบอกคือเอาไปพูดคุย2 ชั่วโมงแล้วปล่อยกลับมาไม่ได้เข้าสถานบำบัดจริงจัง
อืม ก็เลยไม่มีรายชื่อฐานข้อมูลอยู่ในสถานบำบัด
ใช่ครับมันก็เลยอาจจะหลุดออกจากระบบไปแต่หลังจากนี้มีการปรับปรุงว่าจะต้องเข้าระบบเนี่ยเดี๋ยวกราฟอาจจะต้องกราฟสีเขียวก็จะต้องเชิดขึ้นกราฟสีฟ้าก็จะต้องลงมาครับ
การที่กราฟสีเขียวเพิ่มขึ้นอาจจะเพิ่มขึ้นอีกในขณะที่สีฟ้าก็อาจจะลดลงอีกแบบนี้มันกำลังสะท้อนอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่นักวิชาการวิเคราะห์เลยครับว่า มันก็เหมือนการย้ายผู้เสพออกจากคุกมาอยู่กับที่โรงพยาบาลแต่ทีนี้เราต้องให้แน่ใจว่าผู้เสพคือผู้เสพจริงๆที่จะเอามารับการบำบัดไม่ใช่ผู้ค้านะครับทีนี้ไปดูอีกตัวเลขหนึ่งครับไปดู
ค่ะ อืม
capacity ในการรองรับดีกว่าว่าตอนนี้นะครับนี่คือข้อมูลจากการให้สัมภาษณ์จากคุณหมอชลน่านนะครับคุณหมอชลน่านบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีผู้เสพยาเสพติดอยู่ประมาณ 1,500,000 คนแต่ถ้าเอาเตียงทั้งหมดที่อยู่ในธัญญารักษ์เนี่ยมีอยู่ประมาณ 11,000 กว่าเตียง
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าตัวเลขมันยังห่างกันอยู่มากนะครับหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าศักยภาพแบบนี้แต่อย่าบอกว่าเตียงที่มีอยู่จำนวนนี้ก็ต้องมีการวน
ค่ะ
วนผู้ป่วยเข้าไปในการรับการรักษาในขณะที่ช่องทางในการเข้าไปรับการบำบัดเนี่ยครับก็จะมีทั้งในส่วนของการที่ตำรวจเอามาส่งโดยตรงแล้วก็ครอบครัวเอามาให้รับการบำบัดหรือบางคนเป็นผู้ป่วยที่ไปที่โรงพยาบาลชุมชนและถูกได้รับการส่งต่อมา
อืม
ทีนี้ข้อเสนอเหล่านี้ก็เป็นที่น่ากังวลอีกว่าถ้าเราจะขยายศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยเนี่ยแล้ว บุคลากรยังผลิตไม่ทันเนี่ยตรงนี้นักวิชาการเป็นห่วงว่า สถานที่อาจจะมีพอแต่บุคลากรอาจจะยังผลิตไม่ทันตรงนี้จะแก้ยังไงลองฟัง ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการเสพติดวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
ทีนี้จริงๆอ่ะมันก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่าจริงๆต้องปริมาณเท่าไหร่เนาะแบบชัดๆแบบว่า เป๊ะๆว่าคนนี้จะใช้เพื่อเสพเพื่อหรือว่าเพื่อจำหน่ายเพื่อขายเพราะว่าเราไม่สามารถดูจากปริมาณได้ถูกไหมคะ มันต้องไปดูเรื่องของ ไปสืบในเรื่องของการพฤติกรรมในการจำหน่ายหรือขายด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าเขาไม่มีพฤติกรรมเหล่านั้นด้วยหรือเปล่านะแต่ทีนี้การกำหนดตรงนี้ก็คือเพื่อให้ ในลักษณะของส่วนหนึ่งนะคะก็คือในระดับในด้านของการปฏิบัติการอะไรต่างๆก็จะง่ายด้วยในการที่จะทำงานแต่ว่าถ้าไปกำหนดปริมาณมากจนเกินไปนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยส่วนที่ว่าไม่มีโทษในเรื่องของอาญาแล้วนะคะถ้าสมมติว่าเป็นผู้เสพเนี่ยก็คือให้เข้ารับการบำบัดเพราะฉะนั้นถ้ากำหนดจำนวนเม็ดมากจนเกินไปคนก็จะเข้าสู่ระบบของการบำบัดจะสูงขึ้นเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้มันก็จะอยู่ที่ว่า จะกำหนดในลักษณะไหนอย่างไรดีที่ว่าจะเป็นจำนวนเม็ดที่ดีที่สุดนะคะ ก็ ลักษณะก็ดูเหมือนกับว่าประมาณ5เม็ด10เม็ดนั่นแหละดีนะคะประเด็นอีกอันที่ต้องระวังก็คือเรื่องระบบนะคะของการนำคนเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษานะคะก็จะต้องมีอย่างเพียงพอแล้วก็ทั่วถึงด้วยใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นมันก็จะไปเป็นเหมือนกับภาระของการบำบัดรักษาแล้วก็ถ้าสมมุติเราเอาบุคลากรไปใช้ด้านนี้เยอะก็แน่นอนว่าการที่จะไปดูแลเรื่องโรคอื่นๆมันก็อาจจะลดลงด้วยนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันนะครับคุณบุษรินว่าสามารถบริหารจัดการได้ในเรื่องของบุคลากรที่จะมาดูแลแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมลงไปดูการอบรมบุคลากรที่จะมารองรับมินิธัญญารักษ์เนี่ยคือตอนนี้เรารู้กันดีว่าจิตแพทย์เรามีไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะเข้าไปดูก็คือแพทย์ทั่วไปนั่นแหละแพทย์ธรรมดาแต่เอามาอบรม
อืม อืม
เพื่อที่จะเพิ่มทักษะแล้วไปดูแลคนกลุ่มนี้ได้แต่ข้อสังเกตของอาจารย์รัศมนเมื่อสักครู่ที่น่าสนใจว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้มันไปเบียดบังการดูแลผู้ป่วยโรคอื่นๆที่จะไปกระทบแบบนั้นครับ
ค่ะ